พี่แชมป์พี่แชมป์เป็นแฟนหนูนะ
ฮะ
นะนะนะวันเดียวพอถ้าหนูไม่มีแฟนหนูต้องโดนญาติว่าแน่ๆ
อ่ะได้ดิไปรถพี่เลยปะ
ไปมอไซค์หนูดีกว่าเร็วดี
อ่ะก็ได้งั้นไปกันเลย
Oh my goodness นี่ใช่ใบตองหรือเปล่าอ่ะ ข้างหน้าเนี่ย your boyfriend long time no see ไม่นึกเลยนะ ว่า you ยังจะเทียบ I ไม่ติดอ่ะ
ใช่เหรอใบตอง
ลูกสาวแม่เลี้ยงหนูเองแหละพี่แชมป์เขาเพิ่งกลับจากต่างประเทศด้วยนะและนั่นนะก็แฟนเขาได้ข่าวว่ารวยมากด้วย
เบฟ ทำไมน้องสาวเธอแต่งตัวกระจอกแบบนี้อะแฟนมันได้แค่ขับมอไซค์เอง
เบฟ say ไปพวกมันก็ไม่ rich ขึ้นหรอก ถ้าไม่ได้ my mom อะมันก็คง no money
ตั้งแต่ฉันโตมาฉันยังไม่เคยขอตังค์แม่เธอเลยสักบาทนะแล้วเธอล่ะโตขนาดเนี้ยเลิกขอตังค์แม่ได้หรือยังไปกันเถอะพี่แชมป์ไม่ต้องไปสนใจหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว I ยัง say กับ you ไม่จบเลยนะ I จำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะ you ชอบแข่งกับ I ไม่ใช่หรอ แต่นี่ก็หลายปีมาแล้ว ยังกระจอกเหมือนเดิมเลยนะขนาดหา your boyfriend อ่ะ ยังไม่เอาไหนเลยอ่ะ
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะครับไหนลองพูดอีกรอบสิครับ
ก็พูดว่า ไม่เอาไหน
อย่ามาชี้ผมนะครับคนที่พวกคุณกำลังดูถูกอยู่ตอนนี้เหยียบพวกคุณจมดินได้เลยนะครับอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับรถที่พวกคุณขับมาผมจะซื้อกี่คันก็ได้
อย่ามาโจกหน่อยเลย น้ำหน้าอย่างคุณน่ะที่ขับมอไซค์คันกระจอกอ่ะจะมีปัญญาซื้อเหรอ
พวกคุณสองคนเนี่ยดูคนแค่ภายนอกจริงๆไม่รู้อะไรอย่ามาพูดดีกว่า
ก็เห็นเห็นกันอยู่ ภาพมันก็ฟ้อง คุณขับมอไซค์ซอมซ่ออย่างเงี้ยตลกว่ะ
ผมรบกวนเอารถพอร์ชมาจอดที่ลานจอดรถหน่อยครับ
พอสอะไรของคุณ คิดว่ากำลังสวมบทคนรวยอยู่ไงฮะ
ภายในสิบนาที ผมจะทำให้พวกคุณตาสว่างว่าโลกใบนี้มันไม่ได้หมุนรอบตัวพวกคุณ
ถ้าคุณเอารถมาจอดตรงนี้ได้ ผมจะเลียล้อรถให้คุณดูเลย แต่ถ้าภายในสิบนาทีนี้ คุณยังเอารถมาจอดตรงนี้ไม่ได้ ก็กราบตีนตรงนี้
พี่แชมป์หนูเข้าใจว่าพี่โมโหจะทำแบบนี้มันจะดีเหรอพี่
เชื่อใจพี่สิใบตอง
ทำไม เริ่มกลัวแล้วดิ โกหกแง่ๆเลย
ผมรับรองได้เลยว่าวันนี้คุณได้เลียล้อรถผมแน่ๆสาม สอง หนึ่ง
รถพอร์ชที่คุณแชมป์ต้องการได้แล้วครับ
ตอนนี้รถพอร์ชผมก็มาแล้วถึงเวลาที่คุณต้องเลียล้อรถให้ผมดูแล้วล่ะ
เบฟ เราจะทำไงดีอะ
เบฟต้องเรียนรอรถอย่างที่พูดแล้วแหละ ก็เขามีรถพอร์ชอะ
ก่อนหน้านี้ยังปากเก่งอยู่เลยนะครับทำไมตอนนี้ไม่กล้าอวดดีแล้วล่ะครับ
เออที่ผมพูดเมื่อกี้
ซีด I ว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อยอ่ะ อย่า angry เลยนะ We are family อ่ะ
เข้าใจผิดเหรอพี่น้องเหรอตั้งแต่เล็กจนโตพี่ไม่เคยจะ birthday ฉันเลยด้วยซ้ำแม้แต่วันที่ฉันเรียนจบอ่ะพี่โผล่หัวมาแสดงความยินดีบ้างไหม
แต่ยังไง I ก็เป็นพี่ของ you นะ
พี่ยังเห็นหนูเป็นน้องสาวอยู่อีกเหรอ
ใบตองพี่ว่าเปลี่ยนจากเลียล้อรถเป็นทุบรถพวกเขาดีกว่า
เดี๋ยวสิซีดยังไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันอ่ะ you กล้าทุบรถ I ทิ้งหรอ
เขาไม่กล้าแต่ผมกล้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ทำไมจะได้เหรอ
โหพี่ผมไหว้ล่ะจริงๆแล้วรถคันนี้ผมยืมเพื่อนมาผมไม่มีปัญญาชดใช้เขาหรอก
อะไรนะเบฟไหนเบฟบอกว่ารถคันนี้เป็นรถของเบฟไงนี่คุณหลอกฉันเหรอ
ผมหลอกอะไรคุณถึงไม่ใช่รถผมแต่ผมก็มีรถขับดูคุณสิรถก็ยังไม่มีเลย
นี่เบฟ
เบฟอะไรยังยังไม่รีบขอโทษคุณแชมป์อีก ขอโทษนะครับ
มิสเตอร์แชมป์คะ I'm so sorry จริงๆนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะครับคนที่คุณควรจะขอโทษไม่ใช่ผมนะครับควรจะเป็นน้องสาวคุณมากกว่า ถ้าใบตองยกโทษให้ผมจะไม่ทุบรถคันนี้แล้วกัน
พี่แชมป์นี่
ซีสช่วยคุยกับมิสเตอร์แชมป์ให้พี่หน่อยนะถ้าเขาทุบรถพี่จริงๆแล้วก็พี่ต้องแย่แน่ๆเลยอะ
พี่แชมป์ยังไงเขาก็พี่สาวหนูไม่ต้องหรอกพี่
ตามนั้น แต่ผมอยากให้พวกคุณจำไว้ประโยคนึงให้ขึ้นใจเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือคนยังมียอดคนจงอย่าตั้งตนให้อยู่บนความประมาท